โอเคฮะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะก็มาอยู่กับผมนะฮะ Me k Gamer นะฮะก็ซึ่งสำหรับวันนี้แล้วก็มีในเกม Five Night in Minecraft สองนะฮะอ่า part ที่สองกันแล้วนะหลังจาก part แรก part part แรกเออ part แรกครบ หนึ่งพัน วิวไปแล้วก็ ก็ต้องมาเล่น part สองฮะตามสัญญาที่ให้ไว้นะครับอ่าก็มาสู่คืนที่สองที่เรายังไม่ผ่านกันนะครับอ่าซึ่งผมก็ได้ไปลองเล่นนิดๆแล้วล่ะแต่ก็รู้สึกว่าจะจับ trick มันได้นิดๆแล้วก็มาลองดูกันว่า trick นั้นจะพาผมผ่านถึงหกโมงเช้าหรือเปล่านั่นเองนะครับอ่าค่ายังไงก็ไปดูกันเลย โอเคมา คืนที่สองนะครับอ่าว่าจะผ่านไหมนะครับอ่าจะเจอ Springtrap งับหัวอีกหรือเปล่า <laughs> โอเคมา ยังไงก็ต้องขอให้ผ่านแล้วกันนะโอเคมา มาเลยจะ Springtrap เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอย้ายตัวนี้ก่อนโอเคมา ขั้นแรกช่องช่องลมครับช่องลมปิดทันที โอเคทีนี้ก็รอฮะ เอาแบบเพิ่มเสียงสักนิดนึงให้เขาผู้ชมได้เห็นด้วยนะ โอเคตอนนี้อยู่ไหนเอ่ย อ่าอยู่ตรงนี้นี่เองครับมาเลยปิดปึ๊บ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  บูทไว้แล้วบูทบูทบูท โอเค ปึ๊บนั่นไงเห็นไหม audio มันจะเสียทันที เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไปยังโอ้ยตายแล้ว มาเออเรื่องอะไรเนี่ยโถเอ้ยโอ้โห ชิบหายแล้ว เอ้ยมันบูทยังไงวะเนี่ยบูทยากจังเลย ป่านนี้มันไปห้องไหนแล้วเนี่ย เอาลงก่อน ขอยืมกล้องแป๊บมืดสนิท no พับพับเออเอาเอา what the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหนนี่ what เดี๋ยวเป็นไร no มันจะมาที่ห้องเราเนี่ยเนี่ย โอเคงั้นไล่ไปห้องเจ็ดโอเค เอ้ยรีบซ่อมสิ โอ้ยตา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 ยแน่เลยชิบหายเอ้ย โอเค เดี๋ยวมันก็หายครับ มันไม่ได้อยู่ห้องนี้แล้วโอ้มันอยู่ห้องมันอยู่ห้อง ไปที่แคมป์เจ็ดก่อนนะ ซ่อมซ่อมเร็ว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  ระหว่างที่มันกำลังไม่ย้ายห้องฮะโอเครีบซ่อมนะ มันย้ายอีกอะย้ายทำไมย้ายทำไม โอ้ย shit man มันย้ายห้องเร็วมาก เอ้ย จะย้ายบ่อยไปไหนเนี่ยตีสองแล้วคุณผู้ชม จับทิ้งไม่ได้ละอย่าป้าเจ้าโอ้โหเหี้ยตกใจ โอ้เจอบอลลูนบอย โอ้จอมืดเลย อย่าไม่เอา จอมืดมองไม่เห็น อืมไล่ไปห้องนี้ก่อน ซ่อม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 เร็ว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  คือกล้องมันซ่อมยากมากเว้ย โอเคปิดปิดครับพับพับจอลงเร็ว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  แม่ตกล่อล่อซะผมตกใจเลยเมื่อกี้ อยู่ห้องไหนวะชิบหายแล้วมาทางท่อครับคุณผู้ชม ปิดทันไหมวะ เฮ้ยน่าจะทันมั้ง มันอยู่ไหนอะวัดจับอีกแล้ว นี่มืดหน้าจอมืดสนิท อย่าอย่าหายใจแรงลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคโอเคโอเคเฮ้ยไม่โอเคก็ตอนนี้แหละ อยู่แคมป์ไหนวะ The fuck อย่าบอกนะว่าท่อ Holy shit man อยู่ไหนวะ ผมปิดท่อไปแล้วอะ ปิด ไม่ได้แดก เฮ้ย ขอซ่อม audio ก่อน เฮ้ย เหนื่อย ตกใจตีสี่แล้วโอ้ เร็ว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 ตีสี่แล้วโอเคจะพยายามยื้อให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ มันเล่นท่ออีกแล้วอะ ทางไหนวะ ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่นี่มันอยู่นี่ ปิดโอเค ซ่อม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 นะฮะมีเวลาซ่อมนะฮะโอเค เฮ้ยตกใจกับไอ้บอลลูนบอยเนี่ยครับ ไม่รู้มาตอนไหนนะ เฮ้ย ไหนวะ ชิบหายละ ชิบไก่ละอยู่ไหนวะ No Oh my fucking god ไหนวะ แงะหวังว่าคงจะไม่อยู่ข้างๆนะโอเค อยู่ไหนวะ Holy shit man what the fucking guy ชัวเฮลรีบซ่อมเร็วเพื่อนเอ้ย เร็วๆโอ้โหมันมา error อะไรพร้อมกันขนาดนี้ จะบ้าเหรอ ซ่อมตัวกลางก่อนฮะโอเค ตีห้าแล้วคุณผู้ชมตีห้าแล้ว ไล่ไป อย่าเฮ้ยมันมาท่อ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 ไหนวะไหนวะ ไหนเอ่ย เออโอ้ย มองไม่เห็นผมมองไม่เห็น ชิตแมนอย่าโอ้ชิตตีห้าแล้วมึงจะทำให้ฝันกูพังทลายนะเว้ย ตีห้าแล้ว หกโมง มันวิ่งมาแล้ว ไป ตีห้าแล้ว ตีห้าแล้วหกโมง หกโมง โอ้ หกโมงโอ้โห ทำให้ผมใจเกือบสลายในครั้งเดียวเลยทีเดียว เย้ หกโมง นึกว่าจะไม่หกโมงซะแล้วตกใจเลยตกใจบอลลูนบอย ไม่ใช่อะไรหรอกสองรอบด้วย <laughs> จู่ๆก็มานะครับ โอเคฮะถ้าคุณชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กันด้วยนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะค่ะใครอยากดูผมเล่น part สาม เช่นเคยครับคลิปนี้ต้องได้ หนึ่งพัน วิวเท่านั้นนะครับอ่าผมถึงจะมาเล่นต่อนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย